สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้ผมมีของเล่นใหม่ มารีวิว เป็นเต็นท์น้ำหนักเบา 2 กิโล ถ้าไม่รวมสมอ ถ้ารวมสมอแล้ว พูดผิด <laughs> รวมสมอแล้ว 2 กิโล ถ้าไม่รวมมีแต่ผ้าเต็นท์กับ inner ก็อยู่ที่ประมาณ 1.7 กิโลนะครับ เต็นท์น้ำหนักเบา ก็ไม่เชิงเบาเท่าไหร่ แต่ถามว่าเอาไปแบกขึ้นเขาอะได้ ก็ถือว่าโอเคครับ ตัวนี้จะเป็นตรงทรงคล้ายๆกับของ Naturehike ตัวมอก้า เดี๋ยวมีอะไรมั่งในเต็นท์เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูครับ รู้สึกว่าสีก็จะดุดันไปหน่อย สีดำมาเลย โทนดำแดง โอเคครับ เปิดถุงมาก็ประมาณนี้ครับ ตัว flysheet ที่เขาให้ก็จะเป็นสีดำล้วน ผ้าตัวนี้จะเป็น 15D นะครับ เป็นเนื้อผ้า 15D ค่อนข้างเบาเหนียว ทอเป็นตารางครับ ทอเป็นตารางถามว่ากันน้ำกันฝนได้ไหมก็ยังไม่ได้ลอง test เดี๋ยวต้องไป test เดี๋ยวผมจะมีทริปขึ้นเขาหลวงเดี๋ยวเราไป test กัน ตัวนี้คือตัว mat หรือผ้ารองเต็นท์ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเนื้อผ้าเดียวกันกับตัว flysheet ค่อนข้างบางหน่อย เวลาปูก็ดูหน่อยนะว่ามีกิ่งไม้หรือเปล่ามีสองชิ้นที่เขาให้มา ส่วนสมอบก ก็จะให้มา 10 ตัว เป็นอลูมิเนียม สีแดงครับ สวยสดใสดูครับ มีเชือกให้สองเส้นอันนี้เสา โอ้ เสาสีแดงสวยเลยครับ สีเดียวกับตัวสมอ ส่วนผ้าเต็นท์เป็นสีแดงเลือดหมูนะครับ เดี๋ยวส่วนข้อแตกต่างระหว่างตัวเนี้ยกับตัวมอก้าของ Naturehike ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ฟัง เดี๋ยวเราจะมาลองกางตัวนี้ดูก่อน ตัวนี้จะกว้าง140เซนก็เท่ากับนอน2คนแล้วกันเนาะเป็นเต็นท์ตัว Park 2ตัวนี้เป็นตัว Pro นะครับ ตัวผ้าพื้นน่าจะเป็น 40D โอเคครับ เดี๋ยวมาลองชมกัน เดี๋ยวผมจะเปิด ลองกางให้ดู โอเคพี่ ถ้าไงก็เดี๋ยวฝาก ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อรีวิวกันไป ดูกันไปครับ จากนั้นก็ ลอง เสาเขาเป็นอลูมิเนียมที่ ค่อนข้าง แข็งแรงในระดับหนึ่ง ก็ลองมาใช้ดูก่อน แต่ถามว่าราคาของเขา ตอนนี้มันอยู่ในช่วงโปรเขาขาย ที่ Shopee ก็น่าจะอยู่ 2,000 กว่าบาท 2,000 ต้นๆ 2,000 ปลายๆถึง 3,000 กว่า ตัวนี้คือตัว Park 2 นะครับ วัสดุ ก็ เหมือนทุกอย่างกับเต็นท์ของ Nature High ตัวงอก้า กลางนี่ เดี๋ยว ลองดูว่า จะเป็นแบบไหน ดูกันไป ดีครับ
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane.
โอเคครับ เดี๋ยวมาดูข้อแตกต่าง หรือเหมือนกันเลย แทบจะไม่แตกต่าง ตัวกิฟต์นี่นะครับ เป็นอลูมิเนียมเหมือนกัน ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ผมกางไม่สุดเพราะว่ามัน ถ้ากาง ไม่ได้กางตรงนั้นไม่ได้กางออกเพราะว่าถ้ากางออก มันก็จะเหมือนกับ ตัวมอก้าเลย เหมือนก๊อปปี้กันมาเลย <laughs> นี่เป็นแบรนด์ไทยนะครับ แบรนด์ Sun and Star บริษัท Sun and Star สมอผมไม่ได้เสียบ นี้มาลองดูคร่าวๆก่อน สมอก็เป็นอลูมิเนียมตัว ให้มา10 ตัว โอเคค่อนข้างดูแข็งแรงเหมือนกัน นี่มีตัวนี้ให้ ตัวนี้ โฟลมเข้า <laughs> ตัวนี้ ไว้ดึง การเก็บงานก็ ดู ค่อนข้าง พอรับได้นะผ้า 15D ครับ ทอเป็นตาราง ดูเนื้อผ้า ไม่บางจนเกินไปก็ไม่หนาจนเกินไป ได้ความเบาครับ เสียข้อติอย่างหนึ่งก็คือ ตัว flysheet อ่ะ เขาไม่ได้ซีลมาให้ กลัวอย่างเดียวเลยตัวเนี้ยเขาไม่ได้ซีลสกอตเทปมาให้ กลัวเวลาโดนฝนหนักๆแล้ว มันจะรั่วหรือเปล่า <laughs> อย่างตัวนั้นเขาซีลมาให้เห็นไหม ตัวนี้เขาซีลมาให้ ข้อแตกต่าง มอก้ากับ เต็นท์ตัวนี้เหมือนกันทุกอย่าง เว้นแต่ ช่วงนี้ครับ เต็นท์ตัวนี้จะสูงกว่า จะสูงกว่า ของ มอก้าเนเจอร์ไฮ ครับ เขาจะเท่ากันครับเท่ากันไปหมดเลย ตรงนั้นนะครับ ของมอก้าแต่ตัวนี้จะสูง เหมือนจะป้องกันลมได้นิดนึง ถ้าลมตี จะมีตรงนั้นจะเป็นแบรนด์ของ บริษัท โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ช่องไว้ด้วยนะครับ ตามนี้ แล้วเจอกันใหม่ โอเคครับ